นี่คือการรีวิวหลังดูซีรีส์ Stranger Things ซีซั่นที่ ห้า อี พี ที่ สาม กับทงคัตสึไคเซ็นค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทงคัตสึไคเซ็นค่ะ วันนี้นะคะเราจะมารีวิวหลังดูกัน แล้วก็ต่อจาก อี พี ที่แล้วนะคะ เราจะมาพูดถึงน้องวิวเลยในฉากแรก ก็คือจาก อี พี ที่แล้วน้องได้ออกนอกกรอบแล้วก็ออกนอก safe zone นะ เราจะเห็นว่าใน อี พี นี้นะคะ อะไรที่ไม่เคยได้เห็นก็ได้เห็นนะ คือน้อยครั้งมากที่วิวจะมีปฏิกิริยาโต้ตอบอะไรกับแม่ของเขานะ แต่ว่า อี พี ที่สามนี้นะคะ น้องวิวมีการแบบเถียงแม่นะ ซึ่งแบบว่าเหมือนเขาอยากจะมีความคิดเป็นของตัวเอง แล้วก็กล้าที่จะทำในบางอย่างที่เขาคิดว่ามันน่าจะดีต่อทุกคน แล้วก็เป็นประโยชน์กับส่วนรวม โดยที่ไม่ต้องอยู่ใน safe zone อีกต่อไป ซึ่งมันอาจจะตรงข้ามกับความคิดของคุณแม่ ซึ่งก็คือ Joyce Byers นะคะ เพราะว่า Joyce เนี่ย เธอเหมือนมีปมในใจมาตั้งแต่ซีซั่นที่หนึ่งว่าตัวเองนั้นดูแลลูกได้ไม่ดีพอนะคะ ทำให้เด็ก สิบเอ็ด ขวบเนี่ยหายตัวไปโดยที่คนที่เธอเนี่ยเป็นแม่ด้วยซ้ำยังไม่ได้ดูแลลูกได้ดีพอ Joyce เลยอยากจะให้วิวเนี่ยได้อยู่ในโซนที่ปลอดภัยมาโดยตลอด ดังนั้นนะคะ ใน อี พี ที่สาม ตอนต้นของ episode นี้เลยเนี่ย คือจะเห็นได้ว่าวิวเหมือนเขาได้มีความโตเป็นผู้ใหญ่ขึ้นกว่าหนึ่งถึงซีซั่นที่หนึ่งถึงซีซั่นที่สี่ที่ผ่านมา มาทำให้เขากล้าที่จะแสดงออกทางความคิดเห็นของตัวเองมากยิ่งขึ้นนะ เออ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่เป็นอะไรใหม่ๆที่เราไม่เคยได้เจอกับตัววิว ซึ่งก็รู้สึกว่าเขาได้มาไกลมากจากซีซั่นแรก อีกซีนหนึ่งนะคะ เป็นซีนของฮอลลี่น้องสาวของไมค์ที่เธอนะคะโดน Vecna ลักพาตัวมาอยู่ในโลกกลับด้านเนาะ แต่ว่าจิตของจิตของฮอลลี่เนี่ยถูกพามาที่บ้านของเฮนรี่ในตอนที่เฮนรี่นั้นยังเป็นมนุษย์นะคะ เขาก็มีบ้านหลังหนึ่งนะอยู่ในฮอว์กินส์นี่แหละ แต่ว่าในตรงเนี้ยเขาได้พาฮอลลี่ เอ่อ นำจิตของฮอลลี่เนี่ยมาไว้ที่นี่ ซึ่งมันก็เหมือนจะเป็นบ้านที่สวยดีนะคะ แต่ว่ามันก็ไม่ต่างอะไรจากคุกที่ขังคนคนหนึ่งเอาไว้ที่นี่เลย แต่ขอนอกเรื่องนิดนึง เรารู้สึกว่าทีมงานได้คัดเลือกนักแสดงได้ดีมากเลยนะคะ ชื่นชมการคัดเลือกเลย น้องฮอลลี่แบบสวยมาก สวยแบบสวยมากจริงๆค่ะ คืออาจจะด้วยแบบเขามีความ เอ่อ iconic คือร่างกายหน้าตาของเขาเนี่ยมันแบบว่า โอ้โห เหมือนเอลฟ์เลยอะ ทำให้เราแบบนึกถึงเอลฟ์ที่อยู่ในภาพยนตร์เรื่อง The Hobbit กับ The Lord of the Ring อะ คือสวยแบบออร่าแบบนั้นเลยนะทุกคน แล้วก็แสดงได้เก่งมาก แล้วก็แสดงแบบดีมากในซีซั่นที่ห้าเนี่ยต้องยอมรับเลยนะคะ อี พี ที่สองเนี่ยคือเธอแบบต่อสู้กับ The Demogorgon เพื่อเอาชีวิตรอดใช่ไหม มา อี พี ที่สามก็คือได้เข้ามาอยู่ในบ้านของ เอ่อ เฮนรี่ตอนที่ยังเป็นมนุษย์ ซึ่งเป็นจิตของฮอลลี่นะคะ ที่ถูกขังเอาไว้ แต่ก็สวยมาก ยอมรับเลยนะคะ สวยมากจริงๆ มาต่อกันที่ Dustin กันบ้าง เราไม่เคยเห็น อ่ะ อ่ะ Dustin โดนอัดน่วมขนาดนี้ค่ะทุกคน จากที่ซีซั่นหนึ่งเขาจะถูกมองว่าเป็นกลุ่มแก๊ง loser ใช่ไหมคะ แต่ว่าในซีซั่นที่ห้าเนี่ย ก็มีการแสดงให้เห็นนะว่าจุดยืนของ Dustin ก็คือเขาอยากจะตามล่า Vecna เพื่อแก้แค้นให้กับเอ็ดดี้ที่เสียไป แล้วก็เหมือนเป็นการดึงเอาความกล้าในตัวเองออกมา แต่มันก็สุ่มเสี่ยงอยู่นะคะ เพราะว่าในโรงเรียนเนี่ยก็มีคนเหม็น เหม็น เอ่อ เขาเรียกว่ากลุ่ม Hellfire Club อยู่เหมือนกัน มันเลยทำให้พอ Dustin ยืนหยัดอยู่เพื่อชมรม Hellfire เนี่ย มันเป็นเป้าที่ทำให้ถูกโจมตีได้ง่าย ซึ่งเขาก็ถูกเล่นงานซะน่วมเลย และอีกหนึ่งสิ่งเลยนะคะ คือการเชื่อมจิตกับน้องวิวในโลกกลับด้าน การเชื่อมจิตในโลกกลับด้านเนี่ย มันคือการเชื่อมแบบเชื่อมจิตรวมหมู่ที่มันสามารถเชื่อมต่อกันได้หมดเลยนะคะ ทั้งเขาเรียกว่าอะไร สามารถที่จะเหมือนเห็นแล้วก็รู้ว่ามันกำลังจะเคลื่อนที่ไปที่ไหน และมันมีเป้าหมายที่จะโจมตีใครนะคะ ทีนี้เนี่ยขอพูดถึงอีกตัวละครหนึ่งนะคะ น้องเอริกา น้องสาวของ Lucas คือน้องเรา เราเป็นหนึ่งคนที่โดนน้องแบบตกอยู่เหมือนกันนะคะ จะได้แบบน้องมีพลังเหลือล้น มีทักษะ skill ในการพูดที่แบบเป็นตัวของตัวเองสูงมาก และในซีซั่นนี้นะคะ น้องก็ยังคง energy เนี่ยจัดแบบจัดเต็มเหมือนเดิมเลย ทีนี้ก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ใน อี พี นี้ก็คือคู่หูโรบินกับน้องวิวนะคะ พวกเขาเข้ากันได้ดีมาก คือเราแทบแบบมองไม่เห็นภาพเลยนะคะว่าโรบินกับวิวเนี่ยจะมา tag team หรือมาเป็นคู่หูทำ mission กันยังไง แต่ในซีซั่นที่ห้าเนี่ยมันเกินความคาดหมายมาก ว่าทั้งคู่เนี่ยเข้ากันได้ดีมากเลยนะคะ แบบมันดูเป็น feel สบายๆ joy ๆ แบบ feel เพื่อนไปเลย คู่หูสตีฟกับ Dustin ต้องบอกเลยว่าเราเนี่ยชอบคู่หูคู่นี้มาก และในซีซั่นนี้รู้สึกว่าด้วยความที่ Dustin แบบโตขึ้นเกรี้ยวกราดขึ้นนะ แล้วก็แสบขึ้น สตีฟเนี่ยก็อาจจะต้องแบบกุมขมับเลยล่ะค่ะ เพราะว่าด้วยความที่โตขึ้นแล้วนะ ความคิดความอ่านเอยใดๆเนี่ย มันก็อาจจะแตกต่างจากทุกซีซั่นที่ผ่านมา บวกกับเคยเสียคู่หูไปอย่างเอ็ดดี้ด้วย มันจึงทำให้ Dustin เนี่ยออกนอกกรอบ ทั้งความเกรี้ยวกราดความกล้าแล้วก็ความแสบมันแบบคูณขึ้นเป็นทวีคูณเลย ต่อมาจะเป็นฉากบนโต๊ะอาหาร ฉากนี้นะคะ เป็นฉากที่เรารู้สึกว่า คือมัน มันไม่ได้แบบน่าหัวเราะอะไรนะ แต่ว่าดูแล้วมันรู้สึกว่าต่อปากต่อคำกันแบบ มันตลกอะทุกคน คือมันหรรษามาก เป็นโต๊ะกินข้าวหรรษา ก็คือจะเห็นว่าน้องเอริกานะคะ ได้เข้ามาที่บ้านเทิร์นโบลนะคะ เพื่อเป็นการทำตามแผนที่ทาง The Gang ทั้งตี้ได้วางเอาไว้เนาะ ทีนี้อยากจะบอกว่า อยากจะให้ไปดูเอาดีกว่าว่ามันเป็นแผนอะไร เพราะว่าคือมันสนุกมากนะทุกคน แต่ว่าถ้าเราพูดไปเดี๋ยวแบบมันอาจจะเปิดเผยเนื้อหาของซีนนี้ไง ก็เลยแบบว่า อ่ะ กักๆไว้หน่อยให้แบบทุกคนไปดูนะ คือ เอ่อ คือฉากนี้นะคะ มันค่อนข้างที่จะตลกร้าย แล้วก็ มีความต่อคารมกันได้แบบสุดจริงๆ ต่อมานะคะ จะเป็นฉากไล่ล่าเดอโมกอร์กอน ฉากไล่ล่าเดอโมกอร์กอนเราให้เป็น The Best ของ อี พี นี้เลย ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ มีการจัดเตรียมเป็นแบบแผน เป็นกระบวนการที่ทั้งตี้ได้ เอ่อ เขาเรียกว่าจัดเตรียมเอาไว้โดยเฉพาะเลย เพื่อเดอโมกอร์กอนที่จะมาลักพาตัวเด็กไปนะ คือต้องบอกเลยว่า มนุษย์เราเนี่ยสามารถทำอะไรได้เยอะมากเลยนะคะ กับดักเนี้ยจัดทำขึ้นแบบทุกคนร่วมด้วยช่วยกันนะ เพื่อที่จะจับตัวเดอโม แต่ก็น่าเสียดายค่ะที่มันแบบหนีไปได้ ทีนี้ในช่วงท้ายของ episode ที่สามนะคะ เราจะเห็นได้ว่า Mad Max นะคะ ได้ปรากฏตัวขึ้นต่อหน้าของฮอลลี่ ซึ่งแน่นอนค่ะว่าร่างจริงของ Mad Max นอนอยู่ที่โรงพยาบาลนะคะ แต่เธอได้ถูกควบคุมจิตเอาไว้ที่โลกกลับด้าน และเธอก็ยังไม่สามารถกลับไปได้ นี่ก็คือทำให้เราเห็นว่า Mad Max ยังคงจิตของเธอนั้นยังคงอยู่ ถึงแม้จะยังไม่ได้กลับไปในโลกมนุษย์ คือเราก็รู้สึกว่าน่าเห็นใจแบบ Lucas ด้วย แล้วก็ Mad Max ด้วยนะคะ คือทั้งคู่แบบต้องแบบห่างหายจากซีนของ Mad Max และ Lucas ในซีซั่นนี้ไป เราก็อยากจะเห็นคู่ชิปนี้นะคะกลับมา อยากให้ Mad Max แบบฟื้นขึ้นมานะ แล้วก็สำหรับ อี พี นี้นะคะ ขอจบการรีวิวไว้แต่เพียงเท่านี้ และ อี พี ที่สี่ จะตามมาอย่างแน่นอน อย่าลืมกดติดตามไว้เลยนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมมาจนถึงตอนนี้นะคะ สำหรับวันนี้ขอจบวิดีโอไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ